ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ขึ้น 1 ค่ำ เดือน 12 ปีชวด คนเกิดวันอาทิตย์ ความตั้งใจของคุณในวันนี้จะประสบความสำเร็จจากความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวหรือหุ้นส่วน หากต้องการเริ่มธุรกิจใหม่ๆวันนี้ ถือว่าเป็นฤกษ์ดี การเสนอสินค้าเพื่อขายจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ คุณทำเงินได้ดีในวันนี้ การเงินสะพัดไม่ขาดมือ และยังกระตือรือร้นในการสร้างรายได้จากแหล่งใหม่ๆ ทำให้มีเงินเข้ามาจากหลายแหล่ง ยิ่งมีรายได้มาก คุณก็ยิ่งกระตือรือร้นมาก วันนี้มีความสุขกับครอบครัว เพื่อนฝูง ความรักสำหรับคนโสด จะพบกับคนที่ถูกใจในงานเลี้ยงสังสรรค์ หรืองานเลี้ยงรุ่น ความสัมพันธ์ในวันนี้เป็นไปด้วยดี สนุกสนาน สมหวัง ได้พบเพื่อนใหม่ๆที่ดีอีกด้วย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันจันทร์ งานที่ทำอยู่จะเริ่มมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณมีความละเอียดอ่อนในงานที่ทำ ใส่ใจและเข้าใจในงานเป็นอย่างดี งานที่ทำอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่รวดเร็วดังใจของผู้อื่น แต่ผลงานจะออกมาดีจนคนต้องชื่นชม และสมกับการรอคอย คุณจะได้รับความนับถือมากขึ้นอีกด้วย คนที่ทำอาชีพขายของเก่า ของมือสอง จะรู้สึกว่าวันนี้ขายดีเป็นพิเศษ หรือแม้แต่ช่างซ่อมต่างๆ ก็จะได้รับเงินจากการทำงานมากขึ้น หากต้องการมีรายได้พิเศษเพิ่ม ก็ลองนำของที่ไม่ใช้แล้วมาประกาศขายดูนะคะ ส่วนในอาชีพอื่นๆ ก็ไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องเงินค่ะ ยังไปได้เรื่อยๆ ระวังการถูกเทแบบไม่รู้ตัว ยิ่งหากคุณมีบุคลิกที่เอาแต่ใจตนเอง ก็ดูจะมีเกณฑ์ที่จะถูกทิ้งแบบหายไปเฉยๆ ให้ลดความแข็งกร้าวและเอาแต่ใจตัวเองลงมาบ้าง ก็พอจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้บ้างค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความไว้วางใจว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพ ความสุขกายสบายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงานเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หากคุณทำธุรกิจขนาดใหญ่ จะโดดเด่นมีชื่อเสียงมาก คนค้าขายจะมีออเดอร์เข้ามามาก พนักงานลูกจ้างจะได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดี การเงินคล่องมือดี มีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายในการขยับขยายงาน และคุณก็มีเกณฑ์ได้รับเงินจำนวนมากอย่างไม่คาดฝันจากงานนายหน้าและการติดต่อวิ่งเต้น อย่าใจร้อนมากนัก เพราะจะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดความอึดอัด คนในครอบครัวจะไม่อยากอยู่บ้าน ไม่ยอมพูดคุยกัน มักจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะต่างฝ่ายตั้งเอาแต่ใจ และถือเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ไม่ยอมลงให้กัน วันนี้จึงควรหันหน้าเข้าพูดคุยกันดีๆ เพื่อรักษาครอบครัวไว้ ส่วนคนโสด ระวังอุบัติเหตุรักที่จะทำให้คุณต้องน้ำตาตกได้ค่ะ สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน วันนี้จะเกิดการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่ยากแก่การประนีประนอม มีความผกผันไปในทางที่ไม่ดีในด้านการงาน ซึ่งคุณจำเป็นต้องแก้ไขโดยด่วน และใช้เหตุผลให้มาก อย่าใช้แต่อารมณ์นะคะ การเงินโดดเด่นมาก คุณขยันขันแข็งในการหาเงิน มีเงินเข้ามาหลายด้าน ทั้งยังบริหารการเงินได้เป็นอย่างดี มีบ้างที่คุณจะใช้เงินไปกับความพอใจของตนเอง อาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลกับชีวิตของตนเอง วันนี้ไม่มีปัญหาการเงินมากวนใจ ถึงมีคุณก็เอาอยู่ค่ะ วันนี้อยากจะหยุดเรื่องรักไว้ก่อน คุณเหนื่อยที่จะต้องตามเอาใจใคร หรือถูกตามจี้เกินไปจากคนรักที่ไม่ค่อยไว้ใจในตัวคุณ ส่วนคนโสด คุณสนใจในการทำงานหาเงิน และเบื่อหน่ายเรื่องการหาคู่ ที่มักจะสร้างความยุ่งยากใจให้กับคุณมากกว่าความสุข สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน งานที่ต้องแข่งขัน คุณจะขันอาสาเข้าไปลุย เพราะวันนี้คุณฮึกเหิม และพร้อมที่จะเอาชนะทุกคนที่เข้ามาท้าทาย คุณจะอยากทำงานนอกสถานที่มากกว่างานที่นั่งโต๊ะ อยากปล่อยพลังและความสามารถออกมา ซึ่งวันนี้คุณจะทำได้ดีค่ะ คุณไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ก็จะสามารถทำเงินได้ ความสามารถในการหารายได้ดีมาก ลื่นไหล ทั้งยังฉลาดในการหลบหลีก พูดจาปลาใสให้ได้รับความเมตตา หากมีเจ้าหนี้ก็จะผ่อนผันได้ หากมีลูกหนี้ก็สามารถตามทวงหนี้ได้สำเร็จ แต่อยากให้คุณรู้จักในการเก็บรักษาเงินไว้ด้วยนะคะ เพราะวันนี้คุณจะค่อนข้างฟุ่มเฟือย ใช้เงินเกินตัวได้ค่ะ คุณก็อยากมีความรักเหมือนคนอื่นเขา แต่ถ้าหากต้องอยู่กับคนที่เข้ากันไม่ได้ และต้องลำบาก ก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า วันนี้จึงเรื่อยๆ ไม่สนใจคนที่ด้อยกว่า ส่วนคนมีครอบครัว ความรักก็เหมือนทุกวัน แต่ก็อยู่กันอย่างสบายๆ ไม่กดดัน แต่บางคู่อาจจะสบายจนละเลยกันไปบ้าง ก็ให้ปรับตัวด้วยนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี วันนี้จิตใจหดหู่เศร้าหมอง คุณคาดหวังกับงานสูง แต่มักจะไม่ได้ผลตามที่หวัง ระวังการถูกอิจฉา ถูกใส่ร้าย อย่าสนใจ เพราะพวกเขาจะแพ้ภัยตนเองในที่สุด การค้าขายให้รอบคอบ ระวังจะถูกโกงได้ค่ะ วันนี้คุณจัดว่าเคี่ยวพอสมควรในเรื่องการบริหารเงิน คุณหาเงินได้มากด้วยความสามารถ และมักจะใช้ทุกวิธีเพื่อทำเงิน ไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินติดขัด เพราะคุณใช้จ่ายอย่างรอบคอบและไม่ฟุ่มเฟือย คนโสด หากอยากจะได้ใจใคร วันนี้ต้องใจกล้า อย่าเอาแต่มองมองแล้วขวยเขินให้เสียเวลา หากไม่เริ่มก็เท่ากับไม่มีโอกาสที่จะสมหวัง คนมีครอบครัวแล้ว วันนี้มีความสุขดี มีความคิดฝันร่วมกัน อยากท่องเที่ยวมีความสุขร่วมกัน เพียงแต่ก็ยังได้แต่คิดเท่านั้น ยังต้องรอเวลาไปอีกหน่อย สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันศุกร์ งานที่ต้องติดต่อกับธนาคารหรือสถาบันการเงินจะสำเร็จราบรื่น งานเกี่ยวกับการเงินจะโดดเด่นและเป็นที่น่านับถือ เพราะคุณเป็นคนใจกว้าง การทำธุรกิจของคุณจึงได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี งานสาธารณกุศลจะก้าวหน้าและมีความสุขค่ะ งานที่ต้องอาศัย connection เส้นสายต่างๆที่คุณมีจะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดี การร่วมงานกับคนที่คุณไว้ใจหรือคนรักจะให้ผลเป็นกำไรงาม การเงินคล่องตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณมีเสน่ห์และจะถูกขายขนมจีบจากคนมากหน้าหลายตา แถมยังมีเกณฑ์ได้คู่เป็นคนที่มีฐานะดีอีกด้วย จะรู้สึกเหมือนบุพเพสันนิวาสพาให้ได้มาพบกัน ส่วนคนรัก ครอบครัวที่เคยระหองระแหงจะกลับมาคืนดีกัน ที่รักกันดีอยู่แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่ทำให้ความรักแน่นแฟ้นมากขึ้น สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล 3:01 น.ถึง 4:30 น.และ 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันเสาร์ จะได้มีการติดต่อหรือร่วมงานกับผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจทำให้มีความก้าวหน้าในด้านการงานสูงหากมีการแข่งขันในเรื่องงานหรือการสอบแข่งขันสอบเรียนต่อคุณจะได้รับชัยชนะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นได้รับคำชื่นชมและเคารพนับถือในงานมากขึ้น วันนี้คุณจะใช้เงินแบบกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเพื่อที่จะให้ได้มาและมักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ต้องระมัดระวังใช้ความรอบคอบให้มากเสียก่อนที่จะเสี่ยงอย่างไรก็ดีหากเป็นการเล่นพนันขันต่อไม่แนะนำให้คุณเสี่ยงในด้านนี้เพราะคุณมีโชคที่มาจากการงานมากกว่าค่ะ คุณรู้สึกขัดใจเพราะคนรักของคุณมีความเห็นหรือทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบระวังความไม่ลงรอยกันกับคนในครอบครัวอย่าคิดมากเพราะจะทำให้เกิดความทุกข์ใจโดยไม่จำเป็นยังไงคุณก็ไม่เลิกรากันค่ะ สีมงคลสีชมพูสีบานเย็นเสริมความเข้มแข็งทางจิตใจผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมเมตตาคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือบริวารดี เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.และ 21 น.ถึง 22:30 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ